Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก ถ้าพูดถึงรถยนต์อเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัว และการใช้งานที่หลากหลาย Toyota Highlander ถือว่าเป็นหนึ่งในชื่อที่หลายคนคุ้นเคย และในปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด ก็ถูกเปิดตัวพร้อมการอัปเกรดหลายด้านที่ทำให้ตลาด SUV ขนาดกลาง ต้องหันมามองกันอีกครั้งดีไซน์ภายนอกของ Highlander สองพันยี่สิบหก ถูกปรับให้ทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น Toyota ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและมั่นคงด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าแบบเลดที่เฉียบคมยิ่งขึ้น เส้นสายรอบคันถูกออกแบบ ให้ดูสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกันตัวถังมีขนาดใหญ่ กำลังดีรองรับทั้งการขับในเมือง และเดินทางไกล พร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มความดุดัน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก เรียกได้ว่าเน้นความสะดวกสบาย และความล้ำสมัยเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ ให้กระชับ และนั่งสบายมากขึ้น โดยเฉพาะแถวที่ สอง และ สาม ที่จัดพื้นที่ได้ลงตัวเหมาะสำหรับครอบครัวที่มีผู้โดยสารหลายคนวัสดุภายในใช้คุณภาพสูง ให้ความรู้สึกพรีเมียมหน้าจออินโฟเทนขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่คมชัดนอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแบบแยกโซนทำให้ทุกที่นั่งเย็นสบายอย่างทั่วถึงไฮไลท์อีกอย่างคือระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ดที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่มาอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ในส่วนของสมรรถนะ Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก ยังคงมาพร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพ โดยมีทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินและรุ่นไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น การขับขี่ให้ความรู้สึกนุ่มนวลควบคุมง่าย และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายรูปแบบตามสภาพถนนช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่ เพื่อลดแรงสั่นสะเทือนเพิ่มความมั่นใจทั้งในการขับในเมือง และการเดินทางไกล เรื่องราคาสำหรับตลาดโลกยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าหากเข้ามาในประเทศไทย ราคาน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งจุดเก้า ถึง สองจุดห้า ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นความหรูหราสมรรถนะความปลอดภัย และเทคโนโลยีที่อัดแน่นถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างมากสำหรับคนที่มองหารถ SUV ขนาดกลางสำหรับครอบครัว โดยรวมแล้ว Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่พัฒนาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ยุคใหม่ อย่างแท้จริง ทั้งเรื่องดีไซน์ที่ดูหรู และสปอร์ตภายในที่กว้างขวาง และสะดวกสบายเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน และสมรรถนะการขับขี่ที่มั่นใจได้ถ้าใครกำลังมองหารถ SUV ขนาดกลางที่ใช้งานได้รอบด้านไม่ว่าจะขับในเมืองหรือท่องเที่ยวไกล Highlander รุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม